ปฏิจจสมุปบาท คำนำ อาตมามีความรู้น้อย บวชแล้วก็เข้าป่าเลย ทั้งโยมและพระต้องการให้อาตมาอธิบาย หลักปฏิจจสมุปบาท ธรรม หรือปฏิจจสมุปบาท การอธิบายต่อไปนี้เป็นการเอาความรู้ที่แกะรอยความรู้ของพระพุทธเจ้า จากภาคสมาธิมาอธิบาย อาตมาจะอธิบายแบบ เมื่อผู้อ่านอ่านจบ ต้องเข้าใจได้ด้วยตนเอง หมดความสงสัย ในความเกิดขึ้นของเหตุ และความดับถาวร เพราะหมดเหตุปัจจัย ญาคูแดงสัมปันโนภิกขุ จะอธิบายปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิด คือกำเนิดสี่ และความเกิดขึ้นของโลกก่อน สรรพสิ่งในอนันตจักรวาล อันไม่มีที่สิ้นสุด นี้แยกได้เป็นสอง สมมติว่านามกับรูป คำคำนี้มีความหมายกว้าง รวมทั้งหมด ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ตรงกับคำว่าสสารและพลังงาน พลังงานมีสองชนิด คือกลุ่มพลังงานที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เมื่อจักรวาลนั้นๆ ดวงอาทิตย์หมดพลังงาน โลกใหม่ ก็จะไม่เข้าทางโคจรอีก กาแล็กซี่เป็นจักรวาลล้าง เมื่อกาลเวลาผ่านไปจนนับไม่ได้ พลังงานหลัก คือพลังงานอนันตจักรวาล ก็จะทำหน้าที่ รีไซเคิล กระบวนการธรรมชาติ ให้ซากดวงดาวดวงอาทิตย์หมุนวน ก็เกิดเป็นหลุมดำขึ้นเอง อย่างหนึ่งเกิดโดย ดวงจิตที่เป็นฌานเพ่งไปในอวกาศ จนทำให้ซากดวงดาวหมุนวนกันดูดกัน จนเกิดเป็นหลุมดำขึ้น จิตท่านผู้มีฌานเหล่านั้น เมื่อเห็นหลุมดำระเบิดขึ้น เกิดเป็นดวงอาทิตย์ ก็มีความสำคัญว่าตนเป็นผู้สร้างโลกสร้างจักรวาล เราคงเคยฟังคำสอนที่มี พระผู้เป็นเจ้า สร้างโลก ผู้มีฌาน จิตสร้างได้จริง ส่วนขั้นตอนต่อไป นั้นคือ เมื่อธาตุสี่ประชุม เป็นโลกแล้ว อยู่ในทางโคจรที่พอดี ผ่านกาลเวลาที่ยาวนานจนนับไม่ได้ น้ำที่มีมากเกินไปก็แห้งไป เกาะตัวเป็นน้ำแข็ง ที่ขั้วโลกเหนือ ขั้วโลกใต้ แผ่นดินเริ่มโผล่ ขึ้น พืชต่างๆเริ่มเกิดขึ้น เมื่อธาตุครบ จิตที่หมดบุญหมดบาปจิตที่มีเศษบาปก็เกิดเป็นสัตว์ เดรัจฉาน กำเนิดสี่ เกิดในครรภ์เกิดในไข่ เกิดในของเหลว และเกิดขึ้นเองเรียกว่าโอปปาติกะ โอปปาติกะ กายมีธาตุสี่ เทวดาที่หมดบุญจิตมีอาสวะอวิชชา อยู่ก็เกิด ก็จะเกิดโอปปาติกะ ใช้พืชเป็นทั้งพ่อ ทั้งแม่ ต้นไม้ชนิดนี้จะใหญ่มาก แต่ไม่สูง ความสูงราว สองถึงสาม เมตรมีกิ่งใหญ่ แผ่ราบไปทุกทิศ ต้นไม้ ต้นนี้คือ มักกะลีผล จิตมีอวิชชา แปลว่าไม่รู้ความจริงตามที่มันเป็นจริง จิตจึงปรุง คิดนึกเอาร่างกายเก่าของตนตอนเป็นเทพ เทวดา ดอกไม้ของพืชนั้นก็เกิดสังขาร เป็นร่างกายมนุษย์ บางลูกก็มีเพศหญิงบางลูกก็มีเพศชาย เมื่อโตขึ้น ตัววิญญาณหรือจิตก็เข้าอาศัย หัวใจเต้น จากนั้นก็โตขึ้น ครบนามรูปที่สมบูรณ์ จากนั้นประสาทสัมผัสเริ่มทำงานมีอายตนะ ตาหู จมูก ลิ้น กายใจ สมองรับรู้สุขทุกข์ เฉยๆแต่ไม่รู้จักชื่อภาษาสมมุติ ว่านี่เป็นสัตว์หรือเขาสมมุติว่าเป็นคน เมื่อมนุษย์เหล่านี้หลุดจาก ขั้วต้นไม้ เส้นผมก็จะงอกขึ้น เต็มวัยหนุ่มสาว ธรรมชาติของวัยหนุ่มสาวย่อมมีสัมผัสรุนแรง ก็ชอบใจไม่ชอบใจ เกิดเวทนา ก็ตัณหาก็เกิดขึ้น ใส่ภาษาสมมุติเข้าไป เพื่อการสื่อสารให้คุยกัน เข้าใจ ว่านี่หญิงชาย นี่สัตว์ บุคคล ตัวตน เราเขา จิตก็เกิดอุปาทาน มีความสำคัญมั่นหมายว่า ธรรมชาติ อันนี้เป็นเราจริงๆ และเป็นเขาจริงๆ เป็นจริงเป็นจังไปตามสมมุติ สัจจะนั้นๆ ทุกขณะ ที่ตาเห็นรูป หูฟังเสียง ข้อมูลสมมุติภาษา พร้อมเวทนา ย่อมไหลเข้าหาใจ เสพอารมณ์นั้นๆ อย่างเต็มที่ ดีใจจนตายก็มี เสียใจจนตายก็มี เพราะตัวอุปาทานนี้เกิดจากภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร จิต เสพเวทนาจนลืมความจริงว่า ตนเองจริงๆ เรา คือธรรมชาติเกิดจากธาตุสี่ประชุม พลังงานก็แตกตัวเป็นจุลินทรีย์ จากนั้นพัฒนาจนเป็นสัตว์ที่โต ตัวโตขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือจุดเริ่ม ต้น จิต ที่มีอวิชชาไม่รู้อริยสัจสี่ หรือว่ารู้แต่ไม่เอา เพราะชอบสนุก อยู่ ยังไม่เห็นทุกข์ ก็ อยู่รอพระพุทธเจ้าองค์ต่อต่อไป เพราะทุกเสี้ยว ทุกทุกเสี้ยว ของเสี้ยววินาที จะมีการระเบิดของหลุมดำ ไม่มีเวลาว่างเลย และไม่มีเวลาใดว่างจากดวงอาทิตย์ โลกดับไป มัน มากไร้ขอบเขต มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ไม่มีที่สิ้นสุด ธรรมชาติอาศัยเหตุ ก็เกิด หมดเหตุปัจจัยจริงๆก็ดับได้ บางท่าน ก็ดับแบบปล่อยทิ้งเลย ก็คิดว่าตนปล่อยวางได้แล้ว คนที่จะดับได้นั้นต้องมีครบทั้ง ศีล สมาธิปัญญา ไตรสิกขามีศีลสิบสมบูรณ์สำรวมระวัง ในพระปาติโมกข์ ไม่กระทำกรรมใดๆอันจะเป็นเหตุให้เกิดอีก บุญก็มีศีลเป็นบุญ บุญก็อยู่ในที่สงบสงัด บุญก็คือมีปัญญา หยุดชั่ววางดี ดับอยู่ เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ ลมหายใจมีอยู่ ลมมีอยู่ไว้หายใจ อยู่ ศีล สมาธิ ปัญญา สติวินิโย มีสมาธิเข้าไปเล่นได้ เข้าไปพักผ่อนในฌานได้ ไม่ผิดธรรม ผิดวินัย อยู่รอเวลาออกจากบุญ ถ้าวางบุญได้ ก็จบได้ ไม่ใช่เอาเงินมา เอาเงินมา แล้วจบนั่นมันมั่วแล้ว เอวัง